Hello to all everyone from around the world. I make cooking for student menu same same noodle ทุกคนเมนูต้มเส้นจ้ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้เนาะก็สิมีอ่ามีแครอทมีหัวไชเท้าแล้วก็หอมอ่าเป็นขึ้นฉ่ายค่ะทุกคนเราไม่มีรากเราก็จะเอานี่ใส่นะคะทุกคน แล้วก็จะมีลูกชิ้น มีเลือดไก่ มีโครงไก่ มีปีกไก่นะจ๊ะทุกคนเนาะ เป็นเมนูต้มเส้น ส่วนน้ำซุปเราก็จะต้มไว้แล้วนะคะ จะทำคล้ายๆกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยอะค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นสีสวยๆนะคะทุกคนเฮาสิใส่อันสามเกลอเฮาใส่ลงไปแล้วนะคะ รากผักชี กระเทียมพริกไทยเราใส่ลงไปแล้วเนาะ นี้เราก็จะใส่เป็นไก่ที่เราสับไว้ เพราะว่าน้ำเดือดได้สองรอบแล้ว เราก็จะใส่ไปเลยนะจ๊ะ ถือกล่องมือหนึ่งก็อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อค่ะเพื่อนๆ ในน้ำซุปนี่เรามีเอ่อเครื่องปรุงรสแล้วก็น้ำกระเทียมดองซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ เนาะโอเคทุกคน แล้วเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ นี่เฮ็ดจั่งใดสิใส่ได้บัดนี้เอ้าเดี๋ยวเอาหอมออกก่อน เพราะว่าจะเทบึ๊บนะทุกคน จะเทบึ๊บลงไปนะจ๊ะ เนาะโอเคจ้าเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เรามีเมนู มันเป็นเมนูคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าโซนภาคอีสานก็จะรู้นะคะว่าเมนูต้มเส้นคืออะไร เราจะใส่ไอ้นี่หัวไชเท้ากับแครอทลงไปก่อน เพื่อจะให้มีรสหวานของผักนะคะทุกคนจะกลมกล่อมเนาะโอเคง่ายดีเทบึบโลดเพราะว่ามือเดียว อีกมือหนึ่งถือกล้องนะเจ้าก็สิวินเนาะโอเคเราจะรอรอให้น้ำเดือดพุ่ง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 นะคะทุกคนแล้วก็ชิมปรุงรสให้ได้ตามที่เราชอบมันจะออกนัวๆสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่วุ้นเส้นเข้าไป ใส่วุ้นเส้นมีวุ้นเส้น แบบนี้วุ้นเส้นแบบนี้เหนียวนุ่มนะคะ ไม่ขาดแล้วก็ไม่อืด ปิดท้ายด้วยหอมนะคะทุกคน แล้วก็จะมีกระเทียมเจียว มีกระเทียมเจียว มีพริกป่น มีเครื่องเคียงนะคะ จะมีพริกป่น มีกระเทียมเจียว แล้วก็มะนาวนะจ๊ะปรุงรสอีกทีหนึ่งเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะทุกคน คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวละจ้ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เรามาอัปเดตให้ดูจ้า